สวัสดีค่ะ ลูกโซดาเฮง หมามีมาแอบถ่ายหนูอีกแล้วค่ะ หนูง่วงใช่ไหมคะลูกสาว ลูกหมามีง่วงใช่ไหมคะ ลูกหมามี นางง่วง แต่นางก็ได้ยินที่เราพูดนะคะ ดูหางกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก <laughs> เป็นไงคะ โอ้โห แอบมีพุงนะเนี่ย อุ้ยแตะไม่ได้ เล่นหน่อยก็ไม่ได้คือ หมามีมากวนอะไรตอนหนูนอนล่ะคะ หนูกำลังนอนอยู่อ่ะ อืม เข้าใจคนนอนบ้างสิ หมามีไม่เคยนอนหรือไง <laughs> ใช่ค่ะ หมามีขอโทษนะคะ ที่หมามีมาจุกพุงหนู <laughs> โอเคค่ะ ให้หนูนอนก่อนแล้วกันนะคะหมามีไม่กวนก็ได้ค่ะ <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บุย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 